ตกดินเหรอ
เบิ่งดาวอ้าสาวนี่คืองามแท้เนาะมี
เออก็งาม
ในดอกจำปานี่เป็นได้โสดจ้าโสดโสด
แฟนแล้วบ่ มีแฟนแล้วบ่สาวอ้าโสดว่าซั่นผู้สาวคือว่าโสดเด้อใครสนใจก็ทักมาเด้อค่ะ
เอออันนี้ไผยังออกเลยเนี่ยไผเลย
โสดบ่มานปานใด
อืม เออ อยู่นี่เนาะซั่นน่ะเนาะเฮาลหาบ่อนวางดอกไม้
ฮะ
<laughs> ก็เห็นหม้องวางดอกไม้พู้เฮาแนมเข้าไปในพู้
เจ้าก็ไปอยู่ไสมา
เฮาบ่ได้มาแต่เหิง
เอาอีหลีนี่โอ้ยเลอะเขาระว่างอยู่ลุ่มมานี่สิใกล้ฟรีเลย
เออ หากก็เห็นหม้องวางดอกไม้บ่ได้มาแต่เหิงแล้วอยู่ไกลแฮง
มามามาจะไปจูดมา กูใกล้แห้งอะดิใกล้แห้งกว่านั้น
เออ <laughs>
ไปจะ
หม้องวางดอกไม้อยู่ลุ่ม
เอาจิ๋วมา
พอ เอฟ ซี บ่เฮ้ยโอ
เอาไปจูดไปเอาไปจูด
้
คนดังตัวนี่
คนดัง
เออแม่
ได้
กราบสบายดีเด้อพี่น้องกราบสบายดีเด้อ เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะมาพบพ้อกันอีกแล้ว กับสาวจิ๋วคนเก่าคนเดิมเด้อพี่น้องมื้อนี้แม่น
มื้อนี้สนองฟ้าแล้วว่าพระแพร่เฮ้ย
<coughs> เฮาพากันมาพระธาตุโพนนะจ๊ะทุกคน
ล่าสุดในสั้นได้พระแพร่อันนี้
น้องดาวคนสวยนะคะ
สบายดีจ้า มาหาคู่อยู่บ้านโพน
มาหาคู่ใส่สาลายมาได้มื้อนี้ทะน้องดาวนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวมื้อนี้เราจะไปเวียนเทียนเด้อพี่น้องมื้อนี้แม่นเป็นวันอ่า
แม่เอาตัวนี้เจ้าว่ะ
ออกพรรษานะจ๊ะบ้านพระธาตุโพนและมันจะเฮ็ดมื้อนี้เนาะบ้านเฮาแล้วแม่น
เออ เอา
มันสิตัดกัน
เป็นมื้ออื่นเช้านะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวเฮาเข้าไปชมบรรยากาศอยู่ทางในวัดนำกันนะคะ พี่น้องค่ะ
คือ
เดี๋ยวพาเจ้าจิ้วพาเข้าไปเบิ่งเนาะว่าบรรยากาศคนสิหลายสิน้อยส่ำใดเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งนำกันเลยเด้อทุกคนเด้อมื้อนี้เดี๋ยวเจ้าจิ้วถ่ายเบิ่งว่ามากับไผแน่นะจ๊ะทุกคนค่ะน้องฟ้าใสสวยงามมากเลย น้อง <coughs> น้องไผ่เงินปิ่นมาเน่ลูกอ่ามาพร้อม มาพร้อมพระราสามีนะจ๊ะพระราสามีปิ่นมาแน่พระราสามีนะ <laughs>
เก็บดอกจำปาวันนี้
เบาเยอะ
ไปถ่ายรูปสวยๆ
ป้าเดี๋ยวเราไปเบิ่งโอ้ยหิวข้าวมีอาหารการกินน้ำนะป้าเดี๋ยวตามสาวสาวดาวไปนะจ๊ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวสาวดาวพาชมบรรยากาศในวัดนะจ๊ะคุณแม่ลูกเพิ่นติ๊กตอกลิงตอกตอกอืมไอ้บางเฮาก็เป็นซูเปอร์คือเก่ามื้อนี้นะจ๊ะคุณพี่บางเป็นซูเปอร์โหลดเป็นคนพามาคือเก่าเด้อ
สบายดีป่ะลูก
แล้วก็เจ๊ปานีป้าเดี๋ยวเฮาเข้าไปชมบรรยากาศน้องดาวไปเลยผู้บิ๊กโลดเด้อลูกโลดเด้อลูกโลดเด้อครับไปเดี๋ยวเฮาเข้าไปชมบรรยากาศข้างในนะเพิ่นก็จะเป็นแบบอยากคล้ายๆบุญบุญน้อยนั่นแหละทุกคนก็ว่าบุญน้อยแหล้วเนาะคันบุญใหญ่เพิ่นก็จะยิ่งใหญ่
แม่ตัวนี้อีแม่
อลังการที่ได้เฮาบ่ได้ใส่คันใส่ถุงยางโลด
จ้ะ เทศไทยเทศไทยฮะ
ผู้สาวดาวอยู่ฝั่งนั่นเด้อทุกคน อ่ามีของอยู่ของกินได้ทุกคนเลย ก่อนอื่นก็สิหาแนวห้องท้องซะก่อนได้ทุกคน เพราะว่าเซาจิวหิวข้าวแห้งนะตอนนี้ อืมเดี๋ยวถ้าอยากกินหนอกกินน้ำเด้อน้ำในก็มีนะทุกคน ลูกสองลูกซีน ทางนั้นก็เป็นลูกซีนหนึ่ง ทางนี้เป็นลูกซีนทอด ไผมักหนึ่งก็กินหนึ่งไผมักทอดก็กินทอดเด้อทุกคน มาก่อนอื่นก็สิมาหากินลูกสองลูกซีนซะก่อน อืมใครหรอกใครลูกก็มีนะทุกคนคะ อืม มีของขายได้เพิ่นก็จะเป็นแบบบุญออกพรรษาแหละทุกคนเนาะก็จะมีของอยู่ของขายหลาย เฮาสิกิน อันเท่าได้ฮอทดอกแดงหน่อยค่ะ เออเอาเอาสามอัน ราดน้ำจิ้มเลยเด้อฮัม หิวข้าวแห้งเพราะว่ายังบ่ได้กินบ่ได้กินข้าวแต่เที่ยงพู้นนะทุกคน ก็เลยหิว เอาโตเอาแบบนั้นก็ได้ตอนนั้นก็ได้คืออยากเออคือมันเป็นตาแซ่บ เฮาก็สิมากินฮอทดอกฮองท้องทุกคนเพราะว่าเซาจิวหิวข้าวแห้งตอนนี้นะ เดี๋ยว จังเข้าไปเบิ่งบรรยากาศ ย่างเข้ามาในวัดอู้มื้อนี้มีฮอดกระทงขายนะทุกคน บางคนมันก็ลอยกระทงเนาะมื้อนี้อ่า ย่างเข้ามาในวัดก็สิเป็นบรรยากาศคึกคื้นเด้อทุกคนเพราะว่าคนเพิ่นก็มาหลายเนาะ แล้วก็สิมีกระทงขายพร้อม มีของอยู่ของกินนะทุกคนค่ะ ตอนนี้สาวกำลังเลือกดอกไม้อยู่ ได้แล้ว เพิ่นมัดบ่ทันแน่น่ะเนาะคนหลายเด้ทุกคน ใครเนี่ยแต่เฮามัดมาเรียบร้อย มีกระถอกกระทงขายพร้อมนะทุกคนค่ะ
ไปไปกินอะไร
เออ แต่ว่าบ้านโพนเพิ่นเวียนก่อนหมู่อยู่แล้ว มื้ออื่นนะบ้านไผบ้านมัน เมา เมาควร บ่แม่นหยังท้องว่างแล้วมันท้องว่างแล้วมันอยากเป็นแบบอันนั้นทุกคนท้องว่างแล้วมันอยากเป็นแบบเมาเบิดคุอย่างนะรถบ่เคยเมาก็ยังอยากเมา <laughs> เดี๋ยวสุเจ้าบ่มีมือกล้องถ่ายเอาเองไผเองมันเด้อ มือกล้องบ่มีเนาะ เออมุมนี่งามมะลิมันชัดดีนะทุกคนปาดควัน ควันทูบ ควัน เมียบ่อยู่หนูก็จอบลอย
รถข่อยจะมาทิ่มแอวแม่บ่ไหว้
วันใหม่ว่าอยากไปนำเด้อุ้ยไปไปสร้างเทพไทยก็บ่ได้ไป ประเทศอยู่ในกล้องบาดนี่ สาวนักห้องเวียนเทียนนะมื้อนี้ทุกคนเราจะติดตามชีวิตสาวนักร้องหนึ่งวันบ่
ติดมาตามก้นมานี่แม่ติดคักติดแน่ ติดมา ไป
เพราะว่ากลางเวรเราไม่ได้เจอกัน
ติดมื้อนี้แล้วมื้อน่ะก็สิพาไปงานแข่งเรืออีก
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเราสิพาเราก็สิได้ตามก้นเล่าคือเก่ามื้องานแข่งเรือชนุมาน
วันอาทิตย์นี้ได้เฮ้ย
วันที่สิมานี่บ่ เบิก
วันที่สิบสอง
ยืมเงินหน่อยเด้อ <laughs> ยืมเงินหน่อยเด้อ
เบิกเงินเลย
เฮ้ยบ่มีเงินไปติดธงซื่อๆดอกบ่อยบาง <laughs> เออติดธงซื่อๆไปแล้วอันบ่พอ
หักเบิด เอาไปติดธงเอาไปติดธงซื่อๆว่าบัดมาบัดจักอยู่ไสเบิด
<laughs> เฮ้อเบิดได้
ของเฮายังบ่ ตัวหลอดที่สามมาถึงเอามุมนี้นี่
ป้าควันอะเรียรอปะนี้ ขอพรขอ วางใส่เนาะ มีหมูวางเนาะวาง ตอนนี้จักเราสิพากันไปใส่ เวียนเทียนแล้วแล้วเราก็ได้วางธูปวางเทียนแล้วแล้วเนาะทุกคนตอนนี้กะ เราจะไปย่างชอบเบิ่งของกินนะทุกคน สุปนีอยู่ทางไหนนะ ฮะ อันเทพไทยว่าสิลอยกระทง
เอาไปป้าเฮาแล้ว
ยังนะ ไปแล้ว
ไปให้นะหนู
ไปแล้วว่าสั้น
กล่องฉันแจ้งมา
น่ะกระทงน้อยก็มีเอาแบบน้อยก็ได้ที่พี่ทั้งวันดาว
อันเท่าไรหนูน้อย ตัวเจ้านะลูก
อัน
อันใหญ่อันใหญ่อันละยี่สิบห้าพันอัน
น่าจะเป็นสาวเลย
เจ้าก็เอาอันสาวพันพอดี สาวน้อยขายกระทงทุกคน
เอาตัวใดวะ เอางามๆอยู่แล
ผู้สาวเพิ่นผู้สาวโสดกะเพิ่นสิลอยกระทงเนาะทุกคน
้ว
หาเนื้อคู่
หาคู่แถววัด
หาคู่ <laughs> ยังหาคู่ลอยบ่ได้น้องดาวว่ะ <laughs> ลอยคนเดียวไปก่อน
งามบด เอาตัวใด
งามถูกอันนี่ เท่าไรนี่นะ
อันละยี่สิบห้าพัน
เออนี่สหาตัวได้ซาว จะสิเอาอันซาวหรือสหา
ตัวนี้ได้สัก ตัวนี้ก็ อันนี้ก็เศร้าบอ
ซาวบ่นะ งามดาวในมือเจ้านะ แล้วแต่จะมักอันใดก็เอาอันนั้น นี่ก็อันนั้นก็งามนะมันสิมันสิลอยเที่ยงอยู่เลย
นี่เนาะ
เออ
มาหาลูกเลย สีขาว
เออ อืมนั่นงาม
เห็นอย่างอ่ะห่านคุณดอก
แล้วก็หิวน้ำได้บัดนี้ <laughs> โอ้ยอยากกินโรตารีเด้ ก็จะยืนรอเต็มอยู่
น้อยหนึ่งก็บ่ได้กระจอกเฝ้าเลยได้ ร้านเองก็ได้อย่างนึง แล้วใส่เลยค่ะ ยายของบ้านเจ้า
บ้าเสียวแขวได้เย็นแขวได้ทุกคน
กินหยัง
กินอะไรจะกินเย็นแขวได้เอาซุปเปอร์นี่ไปแทนมากินได้ไหมแบบ ฮะ ของคนมันซื้อยัง คนเริ่มเมื่อเลยทุกคนเลย
เจมาพี่
เอาปานี้ซื้อลูกชิ้นใหญ่บ่ อืม ทุกคน เย็นแขวเด้
แล้วก็แม่ค้าจะเอาออกไปลูก
เป็นยัง
แม่ค้า แม่ค้ากินนี่ไหม
โอ้แม่ค่ะ
แม่ค้าเบิด
แถมไม่เด้อแม่ค่ะ
สามไม้ แถมไม้หนึ่ง
แถมแถมไม่ให้ซุปเปอร์นี่เด้อ
สามไม้ก็แถมไม้หนึ่ง
อืมแถมไม่เป่า
แถมไม้เปล่าไม้หนึ่ง
<laughs> แม่ค่ะก็ได้เนาะ แม่ค่ะเพิ่นแถมมันใจดีทุกคน เออ เพิ่นแถมไม่ เพิ่นแถมให้อยู่
ว้าวเลยว่าแถมทองยางก็ไม่นะ
เออนั่นนั่นแหละแถมไม่ จะเป็นความเล่าอยู่แถมหนึ่งไม้เราอ่ะ อืม
เออขายดีครับแจ้จนเบิดกระปุกนึง
อืม
โอ้ยแต่เช้า
เออแต่เช้าหาค่ำ
<coughs> คงคนก็จะก็มาแต่เช้าพูนเนาะ
เออ
ก็เจ้ามาหลายบ้านหลายเมือง
ชิ้นใหญ่นะ
ใหญ่วะ สอง
ดอกไฟแดงซูเปอร์นี่ถ่ายอยู่นอกแดงยังครึ่งเลย
ขอขายแล้ว
ทุกคนออกเมื่อแบบนี้นะแล้วเรียบร้อยแล้วเฮามาเวียนเทียนกับ แล้วแล้วทุกคนตอนนี้ก็กำลังสิพากันกลับบ้านนะทุกคนค่ะตอนนี้อาบางขึ้นไปรถถ่าแล้วเนาะ ขึ้นขึ้นถ่ายอยู่รถแล้วนะสจิวกสิได้จบคลิปไว้สักนี้แหละทุกคนค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อนี่สาวนักหลอก เห็นแต่ลังย่างไปไวๆ วะเออ